คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานรื่นเริงบันเทิงจิตใจเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม น้องๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีดูอย่างเดียวพอนะจ๊ะ
ไปยาวๆค่ะ รันไปยาวๆ โอ้ เฮ้ย เฮ้ย power อะไรวะเนี่ย มาแล้ว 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 อะไรวะเนี่ย สวัสดีค่ะนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ทุกท่านเข้าสู่ TdetAngel นะคะ วันนี้เรามาอยู่ในสล็อตของค่ายเกม PNG นะคะ ในเกม Divine Shadow นั่นเอง หูหูหูอะไรเนี่ย Free Spin Battle กับเอาทอเลย ไป ไป ทอมาได้ free spin 1ครั้ง มา power ทอ power ทออ่ะอืออ่ะ bet 40นะคะ bet 40นะ battle กัน เฮ้ย เฮ้ย ทอ สายฟ้าสิ มา มาวาย มาวาย มา โอ้โห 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 ไหล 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 เล่น bet แค่40 บาทนะ ทอมาแล้วนะคะ ทอมาแล้วนะ ไฟมา เออ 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 ให้มันได้อย่างนี้นะคะ ชนะซะแล้ว free spin อีก3ครั้งอีก โอ้โหเจ้าพระคุณลุนช่อง ทอเกือบเต็มหน้า big win อีกต่างหาก เอานะคะ ใครนะคะที่ชื่นชอบนะให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เราจะมารีวิวสล็อตนะคะ ทุกค่ายนะคะ ทุกเกม ย้ำว่าทุกค่ายและทุกเกม การเล่นสล็อตนะคะ มันเล่นง่ายๆเลยนะคะ ใครที่ทุนน้อยนะคะ เราก็กด bet ต่ำๆไปก่อนนะ กด bet ต่ำๆไปก่อน big win อยู่ที่ 2,880 บาทค่ะ โอ้โห มาอีก 3,000 320 มาอีก มาอีก ไปอีก มา สู้กันนะ สู้กับโห มาทอสายฟ้า อย่างนั้นแหละ ค้อนมา ค้อนมาอีก ไปไปไปนะ เรา free spin อีก4ครั้ง โอ้โห เจ้าพระคุณ มา สู้กับม้าบ้าง ไฟ ค้อนไป ไป ค้อนไป ทุบไป ทุบไป เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ายอมดิ นะ free spin ได้อีก5ครั้งอีกโอ้โหวายมาอีกตัวหนึ่งโอ้โหวายมา2วายมา3วายมา4บวกอีกบวกอีกบวกอีกโอ้โหตาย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  นะทุน40บาทนะคะบวกกำไรมานะ 3,128 บาท โอ้โหคุ้มนะถือว่าคุ้มนะทุนแค่40บาทชนะมา3,128 บาทนะคะสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวนะคะไปถอนเงินก่อนนะ คลิปหน้าว่ากันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ